อ
ฮะ
แล้วก็ผบ.ทบ.เกษียณปีหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการปรับย้ายเดือนตุลาเนี่ยจะไม่มีอะไรที่หวือหวาอีกคนหนึ่งที่จะเกษียณก็คือพลเอกดาวพงศ์
ฮะ
รัตนสุวรรณท่านเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ฮะ ครับ
อันนี้เฉพาะตำแหน่งหลักๆก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นการปรับย้ายเที่ยวเนี้ยจะไม่มีอะไรหวือหวานะครับก็เหมือนที่คลิปนั่นแหละ
ครับ หมายความว่าไงฮะไม่มีอะไรหวือหวานี่
ก็คือไม่ได้มีการปรับย้ายมาก
คือไม่
คือไม่มีการปรับย้าย
มีแค่3 ตำแหน่ง
มีแค่3 ตำแหน่ง
ก็เลยไม่หวือหวา
แล้วตำแหน่งที่จะมีการปรับย้ายก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่
ใช่ฮะ แต่จะมีประเด็นสำคัญในเรื่องของการคุมการโยกย้ายเพราะว่าสภากลาโหมเนี่ย2ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยมีผลมาก
โอเคแน่นอน
ฮะ
ก็คือมันจะทำให้คณะกรรมการในสภากลาโหมซึ่งมีทั้งหมด7คนเนี่ยนะครับ
ครับ
เพิ่ม ก็จะต้องมีการถ่วงดุลกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ ครับ
ในปีหน้าเนี่ยถึงน่าสนใจนะครับถึงน่าสนใจเพราะว่ามันจะมีการปรับย้ายเยอะมันก็อยู่กันแล้วอยู่สมมติว่าถ้ารัฐบาลอยู่รอดถึงปีหน้านะครับซึ่งผมคิดว่ายังไงก็ต้องอยู่รอดแน่นอนนะครับตรงนั้นแหละซึ่งต้องดูว่ารัฐบาลจะมีการเข้าไปมีการตกลงพูดคุยกับผบ.เหล่าทัพยังไงในการที่จะปรับย้ายให้มันเกิดความเป็นธรรมเพราะว่าที่ผ่านมานะครับปัจจุบันเนี่ยคนก็มองว่าเตรียมทหารรุ่น
ฮะ ครับ ฮะ
12นะครับรุ่นพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับยังคุมกองทัพได้ค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเป็นผบ.สูงสุดผบ.
ครับ ครับครับ
ทบ. นะครับแต่ว่ารุ่นอื่นๆที่เขาอยากจะขึ้นเขาก็อยากจะขึ้นเหมือนกันที่เขา
เนี่ยฮะ
จ่อกันอยู่
ฮะครับ
นะฮะทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าผบ.เหล่าทัพจะคุยกันยังไงเพื่อที่ให้
เกิดสมดุลขึ้น
เปิดช่อง เปิดช่องให้รุ่นอื่นเข้ามาขยับบ้างนะครับ
ฮะ ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกมาก็ เร็วเกินไป ยังไม่มีการพูดคุยกันแต่รัฐมนตรีช่วย เป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้ประเด็นสำคัญ คือตอนนี้เราพูดถึงเนื้อหาในคลิปและผลกระทบแล้ว ทีนี้ผมกำลังจะมาถามว่า ไอ้ผลกระทบเนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณยุทธศักดิ์ค่อนข้างเยอะเท่าที่พูดมานะฮะแต่กำลังวิเคราะห์ต่อไปอีกว่าเหตุการณ์เนี้ย ใครเป็นคนทำให้เกิด ใครเป็นคนเดือดร้อนในการพูดคุยครั้งนี้แล้วก็ทำให้คลิปนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไร นะฮะใครปล่อยใครอัดครับพูดอย่างนี้เลย
คำถามก็นะอย่างที่คุณโด่งถามนะครับ
ครับ
ว่าคลิปนี้คุณวาสนานานุ่วมบอกมันไม่ใช่เรื่องของนักข่าว
ไม่ใช่นักข่าวจบไปฮะ
ทีนี้มันต้องถูกดักฟังละ
คือเมื่อกี้ที่วิเคราะห์กันว่าเป็นการพูดคุยไม่ใช่พูดคุยผ่านโทรศัพท์แต่เป็นการพูดคุยกันที่สนามบินระหว่างคุณทักษิณกับคุณยุทธศักดิ์แล้วมีคนไปอัดทีนี้คำถามคือใครครับที่ส่งคนไปอัดตรงนี้แล้วอัดได้ยังไง
อัดเอาเทคโนโลยีมันเยอะนะ
ฮะเทคโนโลยี
คือพออัดแล้วเนี่ยนะ
สมัยนี้ก็มีการดักฟังระยะไกลนะฮะถูกไหมฮะ
พออัดแล้วเนี่ยเผยแพร่ออกมาเนี่ย
ครับ
เผยแพร่มาโดยให้คุณยุทธศักดิ์เสีย
เสียฮะ
คือต่อต้านคุณยุทธศักดิ์คือไล่คุณยุทธศักดิ์ออกไปจากรัฐบาลแล้ว
ก็ที่คุณยุทธศักดิ์บอกว่ามีคลื่นใต้น้ำเขย่าตำแหน่ง
นั่นความเข้าใจคุณยุทธศักดิ์ว่าอาจจะเป็นคุณสุกำพลหรือใครใครทำ
ฮะ
แต่เอาจริงๆแล้ว
แต่พี่ศรีว่าไงฮะ
ผมว่าคุณสุกำพลแกไม่ยุ่งในเรื่องนี้นะ
ครับ
ผมว่า คนที่ ไม่สบายใจที่สุดจากการที่คุณยุทธศักดิ์
ครับ ไปพูดแบบนี้มีพยายาม
จะเข้ามาแต่งตั้งควบคุมการแต่งตั้งโยกย้ายทหารซึ่งไม่ใช่คุณยุทธศักดิ์นะ
ครับ
ข้างหลังคุณยุทธศักดิ์
ครับ
ต้องมองตรงนั้นด้วยนะฮะ
คือไม่สบายใจที่คนข้างหลังคุณยุทธศักดิ์จะเข้ามามี
จะเข้ามาอย่างนี้จะมา
ผลในการแต่งตั้งโยกย้าย นะฮะก็เลย
แล้วกองทัพเขา
ครับ
พอใจไหมเขาไม่พอใจ
ฮะ
ไม่พอใจก็ต้องทำอะไรก็ต้องฟังผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะพูดตอนบ่ายนี้ นะ แล้วอันเนี้ยมันต้องให้คำตอบว่าแล้วคลิปนี้ใครไปได้นะ
ก็คือคนที่อาจจะมีความอึดอัดในการล้วงลูกตรงนี้
คือคนที่เขาฟังแล้ว เพราะอัดวันที่30นะ
ฮะ
มาเผยแพร่วันที่6 อัดแล้วก็ดูแล้วโอ้นี่คุณเล่นผมนะ
ครับ แล้วก็ตั้งใจปล่อยวันที่คุณยุทธศักดิ์ขึ้น ไปทำงาน
คุณโด่งจำได้ไหมสมัยพลอากาศเอกสุขุมพลเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
แล้วตอนนั้นพลเอกเสถียรเพิ่มทองอิน
อืม
นะครับเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมอยู่
ครับ ครับ
มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในการปรับย้ายครั้งนั้นนะครับเพราะว่าทางพลเอกเสถียรเนี่ย ต้องการพลเอกชาตรีทัตติ ขึ้น นะครับในขณะอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายเหล่าทัพก็ต้องการพลเอกธนงศักดิ์ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่า บัญชีปรับย้ายครั้งนั้นก็ หลุดไปถึงบ้านสีเสา
ครับ
นะครับหลุดถึงบ้านสีเสา
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้เป็นประเด็นที่ทางพลอากาศเอกสุขพล นำมาเล่นงานพลเอกเสถียร
ครับ ครับ
นะครับไอ้นี่ก็ประเด็นนี้แต่จริงๆแล้ว
ก็แสดงว่ามีพยายามล้วงลูกมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
คือมัน
มาครั้งนี้ก็อีก
คือจริงๆแล้วไม่รู้นะโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าท่านคงไม่มีอะไรที่จะเข้ามาลงลูกคือเพียงแต่ว่าบัญชีปรับย้ายทั้งหลายเนี่ยบัญชีการแต่งตั้งยกย้ายทั้งหลายอาจจะต้องผ่านท่านแล้วก็เพื่อที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทีหนึ่งหรือไม่ก็ต้องมีการหารือแต่ว่าในการที่จะไปชี้นิ้วว่าต้องปรับคนนั้นคนนี้เราผมคิดว่าท่านคงไม่ทำนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการปรับย้ายที่ครั้งก็คือแต่ละผบ.เหล่าทัพเนี่ยแต่ละเหล่าทัพเขาพิจารณาเสร็จแล้วเหล่าทัพ ส่งไปที่บก.สูงสุดผบ.สูงสุดผบ.สูงสุดก็ส่งมาที่ปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่งให้นายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะนำขึ้นทูลเกล้าอันนี้เป็นขั้นตอน
ครับ ทีนี้ก่อนจะปิดเบรกในช่วงนี้ผมอยากถามคำถามที่คาใจไว้สุดท้ายเนี่ยเราก็พอมองเห็นภาพในการวิเคราะห์ของรายการนะฮะมองไปว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณยุทธศักดิ์เนี่ยนะครับมีการพยายามจะ ยุ่งเกี่ยวกับการโยกย้ายในกองทัพซึ่งเป็นแบบนี้มาโดยตลอด พี่ศรีมองไหมครับว่าบางทีเนี่ยแกก็ เกษียณไปนานแล้วทำไมถึงต้องพยายามจะเข้ามาเกี่ยวข้องกองทัพโดยตลอด
แหม เราพูดแบบภาษาพระนะ
ครับ
อำนาจในทุกคนต้องการ และอำนาจที่ใช้ต่อรองได้เนี่ย มันสำคัญนะ
ครับ
เพราะคุณกองทัพได้ถ้าคนของผมไปอยู่เป็นผบ.ทบ.
คุณกองทัพได้คุณก็มีอำนาจ
อะไรเงี้ย มีอำนาจละอันนี้นะก็แค่นั้นละไม่ต้องพูดมากหรอก
ต่อรอง
แล้วมันทำมาแล้วแล้วสิ่งที่ทำมาแล้วนะมันทำมาเกือบ50 ปีแล้ว
คุณเคย <laughs> โอเคครับจบเบรกในช่วงนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องที่นายกเข้าไปกระทรวงกลาโหมซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันขอจะมาดูรายละเอียดโดยเฉพาะม็อบด้านหน้า นะฮะว่าจะเป็นยังไงครับช่วงหน้าครับ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือนี่แหละประเทศไทยคืนวันศุกร์นะฮะการเมืองเข้มข้นเสมอในช่วงวันศุกร์พลาดไม่ได้ทีเดียว
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตาม
เมื่อกี้ก็เรื่องคลิปเขาค่อนข้างจะไปลึกทีเดียวแล้วผมมุมมองที่ผมว่าหลายๆท่านยังไม่ได้มองถึงตรงนี้นะฮะทีนี้ผลกระทบเนี่ยนะจากคลิปเนี่ยมันโยงไปถึงการเข้าที่นายกเข้าไปกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ 11นะที่ผ่านมา
เมื่อวาน
ทีนี้เอาพูดกันภายในกระทรวงกลาโหมเพราะมันมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ด้านหน้าก็มีม็อบมาเหมือนกันนะฮะแล้วมีการที่เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเข้มงวด แล้วก็ค่อนข้างจะมี ผมว่าการจัดการม็อบคราวนี้เจ้าหน้าที่ทำได้ดีทีเดียว นะครับแต่ภายในทีนี้เมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วครับเรื่องของท่านนายกพี่ศรีมีอะไรวิจารณ์ท่าทีของนายกที่ไปกระทรวงกลาโหมวันที่ 11ไหมครับ
คือมีข้อน่าสังเกตนะครับคือ ถ้าได้รับเกียรติคือกระทรวงกลาโหมตั้งมา126 ปี มีประเพณีการรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม5ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนที่1ไปไหว้วัดพระแก้วก่อน
ครับ
แล้วก็ไป รวมทั้งการไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
จะฮะครับ
แต่เมื่อวานไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไม่ได้เพราะมีม็อบไปขวางนะฮะ
ครับ
ในการไปกลาโหมเมื่อวานเนี่ย ทางกองทัพจัดให้ท่านอย่างสมเกียรตินะครับมีสวนสนาม3เหล่าทัพผบ.ทบ.ทุกคนไปเต็มที่เลย
ฮะ
แล้วก็รับทานอาหารกันท่านก็ให้ นโยบายให้อะไรนะแล้วท่านก็ยืนยัน จะไม่มีการลวงโปแต่งตั้งโยกย้ายแต่ท่านไม่พูดชัดเจนว่าจะให้คุณยุทธศักดิ์อยู่หรือไป ถามเท่าไหร่ก็ไม่พูดเราบอกว่าโอ้เกรงใจไม่เกรงใจท่านรัฐมนตรีช่วยเรายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เห็นชัดเจนนะนี่อันที่ไปนะครับ
คือพี่ศรีกำลังมองว่าถ้าเกิดว่าท่านนายกคิดว่ามั่นใจว่ารัฐมนตรีช่วยอยู่ต่อท่านนายกพูดไปแล้ว
คือปัญหาว่า คุณยุทธศักดิ์ควรจะอยู่หรือไปเนี่ย ถ้ามุมมองอย่างเราเนี่ยผมว่าท่านไม่ควรจะอยู่แล้ว นะและผมก็อยากฟันธงว่าท่านอยู่ ไม่น่าจะอยู่ถึงเปิดสภาผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะมันเป็นปัญหาต่อเสถียรภาพรัฐบาล นะครับทำให้ฝ่ายค้านเขาเล่นได้
ครับ
ครับ ทีนี้มามองว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมลองคิดเล่นๆนะ
ครับ
หนึ่งคลิปอันนี้ที่ออกมาใครทำเราทิ้งเป็นเครื่องหมายคำถามไหม
เมื่อกี้ผมว่าท่านผู้ชมก็คงประมวลได้แล้ว
นะ
นะฮะ
ใครทำนะ ทำแล้ว เล่นงานคุณปูไหม ไม่ใช่เล่นงานคุณทักษิณไม่
ฮะ
เล่นงานคุณยุทธศักดิ์ใช่ไหม
ฮะและผู้อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง ทีนี้ปัญหาว่าถ้าคุณยุทธศักดิ์อยู่ต่อไปแล้ว คุณยุทธศักดิ์ผมเชื่อท่านคงไม่อยากออกเท่าไหร่หรอก เพราะมันเสียท่านมากเลยใช่ไหม
มาทำงานไม่กี่วันเอง
แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราลองไปฟังความเห็นของคุณพระดอนรัตกุลพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภามั่นคงที่พูดวันแรกเลย
ครับ วันแรกที่คลิปออก
ว่าคลิปนี้จะนำไปสู่การปฏิวัติ คือท่านมองแรง
คือท่านบอกว่าเป็นการปลุกกระแส
ว่า ให้เกิด
ปลุกกระแสนะครับ
คือท่านมองไปถึงว่าทหารในกองทัพ
ใช่
ไม่รู้ละ
คือปลุกกระแส
จะอะไรก็ตามแต่นะ
แรงพอสมควรนะฮะ
มันเป็นเรื่อง ทีนี้ เรามองสมมติว่าแต่เราไปมองความสัมพันธ์ระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับผู้บัญชาการเหล่าทัพก็เรียบร้อยดีนี่
ครับ
ถ้างั้น คงไม่มีปฏิวัติหรอก
ก็มันอย่างนี้
แต่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ทุกครั้งอะครับ
แต่ไม่ใช่แต่อาจจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีคลิปที่สอง
อ๋อ
คลิปที่สองอันเนี้ยมันใครคุยกับใครอะ คุยกับใครคุยกับใครเรื่องที่วางแผนจะมาแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย ถ้าคลิปตัวนั้นออกมาแล้วสนุกไหม
ก็อย่างที่พี่ศรีวิเคราะห์ว่าก่อนที่จะเกิดคลิปนี้เขามีการติดตามการพูดคุยกันระหว่างนายกับ
ลูกน้อง
ลูกน้องเนี่ยมาก่อนแล้ว นะถึงได้เดาได้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างนี้ก็เลยมีการอัดตรงนี้ไว้ แล้วโดยปกติเขาจะปล่อยคลิปท้ายก่อนแล้วก็ปล่อยคลิปหัวทีหลัง
ก็ตามด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์แบบนี้คลิป2ออกไหมครับ
เราไม่รู้
ถ้าคุณศักดิ์ถ้าคุณ
แต่ผมถ้าเป็นใจผมนะ ผมว่าไม้สองมีถ้ายังอยู่นะ
ศักดิ์ยังอยู่แต่ถ้าเกิดออกไป
ก็จบไป
จบ
เพราะต้องการแค่คุณยุทธศักดิ์
แล้วถ้าคลิป2ออกมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
อยู่ไม่ได้เลย
มันอยู่ที่ว่าคุณยุทธศักดิ์คุยกับใคร
คือเราก็ไม่รู้คลิปสองมันจะมีจริงหรือไม่มีนะฮะเราก็เดาไม่ได้
ยังไม่ทราบแต่ว่าตามที่เราวิเคราะห์เป็นอย่างนั้น
แต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่มีแต่ว่าเขาก็มีมาตรการอีกในการที่จะกดดันนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าวันนี้มันเป็นปม เป็นปมไม่ว่าจะเป็นปมทางด้านทหารหรือปมทางในทางการเมืองปมทางด้านทหารก็คือว่ากองทัพเขา ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับคลิปนี้ปมทางด้านการเมืองก็คือว่ามันเป็นปมหนึ่งในการที่จะถูกฝ่ายค้านนำไปอภิปรายในสภาตั้งกระทู้หรือฝ่ายวางใจอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะถือว่าเป็นคลิปลับและเป็นคลิปลับที่ผมไม่ว่าคือถ้าเคสอย่างนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะผมคิดว่า
ครับ โจมตี ในสภา
คงไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ
อยู่ไม่ได้ นะฮะ คือปมสำคัญก็คือวันนี้ผมมองเห็นชัดเลยว่ามันเป็นเรื่องของความเรื่องของกองทัพ ที่อาจจะมีความไม่พอใจในเรื่องของการล้วงลูกตรงนี้
มันเลยย้อนถามว่าคลิปที่ใครทำ
นั่นแหละครับ
แล้วใครเผยแพร่
ฮะนั่นแหละครับ
อันเนี้ย
ครับก็ต้องถามเราพูดตรงนี้เราไม่สรุปนะเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้นะฮะเป็นการวิเคราะห์เฉยๆท่านผู้ชมฟังไปแล้วก็ลองไปวิเคราะห์กันเองไปสรุปกันเองผมว่า น่าจะชัดเจนพอสมควรนะฮะทีนี้มาม็อบด้านหน้าอีกฮะมีผลกระทบอีกเหมือนกันคือมีม็อบมาตรงหน้า
มันต่อต้าน
กลาโหมมาต่อต้านจนท่านนายกไป ศาลหลักเมืองไม่ได้
อ่า
นะฮะแล้วก็มีการค่อนข้างจัดการม็อบค่อนข้างเด็ดขาดสุดท้ายผลที่ตามมาอีกทีก็มีการประกาศครับของคุณชัยวัฒน์ สินสุวงศ์นะฮะแล้วก็ผู้กองปูเข็มก็คือผู้นำม็อบ
อ่า
ชุดที่ไปหน้ากลาโหมเนี่ยหลังจาก มีม็อบที่หน้ากลาโหมคุณ ชัยวัฒน์ก็ไปประกาศผ่านช่อง 13 สยามไทย นะครับบอกว่าจะยุติการชุมนุมและถอนตัวออกจากกลุ่มแนวร่วมที่ทำทั้งหมดแล้วจะลื้อเวทีกลับบ้านหมดเลยส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยไม่ทราบไม่เกี่ยวกับเขาอันนี้ก็ถอนตัวเหตุผลที่ถอนตัวเขาบอกว่านายทุนยุติการให้การสนับสนุน
อ่า
อันนี้มันเกี่ยวกันไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
เดี๋ยวเอางี้ก่อนนะขอขัดขอนิดหนึ่ง
ครับครับ
เริ่มต้นก่อนก็มีคลิปที่ออกมา ก็มีคน เดินทางไปให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์ฮะ ก็